สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ บอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะคะ โอ้ยแข่งกันหลายคู่เลย แต่สำหรับแมนยูเราค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซก็เป็นแมนยูนะที่เอาชนะคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งอันที่จริงเนี่ยมันก็ควรจะเป็นการชนะที่แบบสบายๆตามเนื้อผ้านะ เพราะว่าแมนยูเนี่ยเล่นกันดีมากๆเลยจ่ายบอลทำชิ่งกันได้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะดูแล้วรู้เลยว่าซ้อมกันมาดีมากๆ แต่มันก็ดันมามีประเด็นจนได้นะ นาทีที่ เจ็ดสิบ คาเซมิโร่โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม เหตุมันเกิดมาจากอันโตนี่เรานี่แหละ กำลังลากเลื้อยเลี้ยงบอลอยู่ริมเส้น แล้วเจฟฟรีย์ชุบนะคะของคริสตัลพาเลซเนี่ยเข้าไปแย่ง แล้วก็เกิดการผลักอันโตนี่กลิ้งลงข้างสนามไปชนกับป้ายโฆษณา แต่นี้ก็มาเลยจ้า พี่ใหญ่คาเซมิโร่ก็มาเลย ทำกูได้แต่ทำน้องกูไม่ได้ก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนชุลเกเฟสเฟิร์สแรดฟอร์ดอะไรมาติเนสเข้ามา ฝั่งพาเลซก็เข้ามาอีลุงตุงนางกันไปหมดนะคะ นักเตะเข้ามากันหลายคนเลย ยกเว้นกรรมการกองจับพาไปโอ้ยืนนิ่งเป็นมิ่งขวัญอยู่กลางสนามเนาะ พอเหตุการณ์สงบค่ะปรากฏว่ากรรมการแจกใบเหลืองให้อันโตนี่และเจฟฟรีย์ชุบคนละหนึ่งใบนึกว่าเรื่องจะจบตรงนี้นะ แต่มันก็ไม่ใช่ กรรมการค่ะ มีการไปเช็ค วี เอ อาร์ จังหวะที่คาเซมิโร่เนี่ยเข้ามาห้ามวิลฮิวแต่ดูแล้วเหมือนเป็นการไปบีบคอฮิวซะมากกว่า ทำให้กรรมการนะคะ ตัดสินใจแจกใบแดงโดยตรงไล่ออกจากสนามให้กับคาเซมิโร่ไปเลย เทนฮากนะคะ ก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ว่า ไม่ได้ติดใจนะที่คาเซมิโร่โดนใบแดงนะ เพราะว่าเขาก็ล้ำเส้นจริงอย่างที่ทุกคนเห็น แต่ติดใจกรรมการและการตัดสินนี่แหละว่ามาตรฐานมันอยู่ตรงไหน ไม่ใช่แค่ในครั้งนี้นะ แต่กับพาเลซครั้งก่อนมาติเนสก็โดนชักศอกใส่ ไหนจะอีริกเซนที่โดนแอนดี้แคโรเข้าสกัดอย่างแรงเลย แต่ก็ไม่เห็นว่าแคโรจะโดนลงโทษอะไร เกมในวันนี้นะนักเตะทั้งสองทีมทะเลาะกัน มีการกระทำที่ล้ำเส้นกัน แต่มีแค่นักเตะของเราที่ถูกไล่ออก นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หลายคนเข้าปะทะมีนักเตะจำนวนหนึ่งทำหนักกว่าคาเซมิโร่ด้วยซ้ำนักเตะของเราควรต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ แต่ผมก็แฮปปี้นะที่เห็นพวกเขาปกป้องซึ่งกันและกัน ส่วนเรื่องของการอุทธรณ์เนี่ยเราต้องคิดให้ถี่ถ้วน เพราะเมื่อหยุดภาพมองแล้วเนี่ยคาเซมิโร่ก็ทำล้ำเส้นไปจริงๆ โดยใบแดงใบนี้นะคะจะส่งผลให้คาเซมิโร่โดนแบนสามนัดในโปรแกรมฟุตบอลอังกฤษ เปิดตารางโปรแกรมดูก็จะมีเกมที่จะพบกับลีดยูไนเต็ดเย้าเยือน แล้วก็เลสเตอร์ ดังนั้นในนัดชิงคาราบาวคัพคาเซมิโร่ก็จะกลับมาลงเล่นให้กับทีมได้ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะดูเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะ เพราะว่าเท่ากับว่ากลางของแมนยูเนี่ยจะขาดทั้งคริสเตียนอีริกเซนแล้วก็คาเซมิโร่ที่เป็นห้องเครื่องคนสำคัญของทีม และผู้จัดการทีมอย่างอีริกเทนฮากจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร ก็ได้แต่หวังว่าสถานการณ์จะสร้างวีรบุรุษนะ มาเซลซาบิเซอร์จะมาเป็นกำลังสำคัญในช่วงเวลาที่ไม่มีคาเซมิโร่ได้หรือไม่ ขอฝากโฟมคลีนเนอร์หน่อยนะคะ สเปรย์โฟมทำความสะอาดอเนกประสงค์ เก่งกาจกับคราบสกปรกที่ฝังแน่นฝังลึกมากๆ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ซื้อ สอง กระป๋องในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีผ้าไมโครไฟเบอร์ไปอีกหนึ่งพื้น สั่งซื้อสินค้าคลิกลิงก์ที่เอวางไว้ให้ได้เลยนะคะ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ เลดี้ ผีแดง ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาได้ค่ะที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ